นี่จะมาอธิบายโค้ดของ lab ศูนย์สี่ นะครับ Half adder นะครับ Half adder จะมี XOR gate แล้วก็ AND gate นะครับ XOR gate เนี่ยคำนวณหาค่า sum นะครับ ส่วน AND gate เนี่ยคำนวณหาค่า carry นี่ก็คือตัว test ครับ display display ก็จะมีตัวอักษรออกมาแบบนี้ครับ ส่วนศูนย์ A B นี้ก็คำนวณ เอาไว้คำนวณนะครับ เอาไว้เป็นตัวทด เอาไว้เป็นตัวสำหรับคำนวณครับ เนี่ยครับใส่เป็นศูนย์ศูนย์ sum ก็จะมาเป็นศูนย์ครับ ของ sum เนี่ย ถ้ามีหนึ่งแค่ตัวเดียวเนี่ยจะแสดงออกมาเป็นหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดตัวซ้ำกันเนี่ยจะแสดงออกมาเป็นศูนย์ครับ ส่วน carry carry เนี่ยต้องเป็นหนึ่งหนึ่งเท่านั้นครับ carry ถึงแสดงเป็นหนึ่งที่ตัวที่เหลือเป็นศูนย์ครับ ข้อสอง full adder นะครับ full adder เนี่ยจะมีจะใช้ half adder สองตัวนะครับ โดย half adder ตัวแรกเนี่ยจะเอ่อบวก A B นะครับ แล้วได้ผลลัพธ์เป็น sum หนึ่งแล้วก็ carry หนึ่งนะครับ ส่วน half adder สองเนี่ย บวกค่าที่ได้จาก sum หนึ่งแล้วก็ sin นะครับ ได้ผลลัพธ์สุดท้ายเป็น sum แล้วก็ carry สองนะครับ OR gate เพื่อนำตัวทด carry หนึ่งและ carry สองมาหาผลนะครับ นี่ก็เขียนคล้ายๆ half adder นะครับ แต่บวก cin เข้ามานะครับ นี่นะครับ ถ้ามีหนึ่งเนี่ย sum ก็จะแสดงออกมาเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมีหนึ่งสองตัวเนี่ย sum จะแสดงออกมาเป็นศูนย์ครับ ส่วน cout เนี่ย ถ้าเกิดมีหนึ่งสองตัวเนี่ย หรือมีหนึ่งสามตัวเนี่ย จะแสดงมาเป็นหนึ่งครับ ถ้าเป็นหนึ่งตัวเดียว หรือว่าเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย ก็จะแสดงมาเป็นศูนย์ครับ ข้อสุดท้าย n bit adder นะครับกำหนดตัวแปร i ใช้สำหรับการสร้าง loop generate นะครับ ใช้ generate เพื่อสร้าง adder สามสิบสอง ตัวครับ โดย loop จะทำงานวนตั้งแต่ i ศูนย์ถึง i สามสิบเอ็ด นะครับกำหนด cout เป็นตัวค่าของ carry สามสิบสอง นะครับ ต้องเช็คนะครับที่ไม่เขียนแบบนี้เพราะว่าเป็นขนาด สามสิบสอง บิตนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ